ครับ วันนี้มีรถ รุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่ารุ่นหายากมาให้ดูนะครับ เป็นระดับตำนานก็ว่าได้นะครับตัวนี้ มันคือ suzuki katana นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย cc นะครับ รุ่น นี่ เจ เอส หนึ่งพันหนึ่งร้อย อี ในเมืองไทยผมว่ามีไม่กี่คันนะครับ หายาก เก่าเก็บนะครับ วันนี้เอามา คืนชีพให้เจ้าของเขานะครับ ไม่ได้ขายนะครับ อันนี้มาถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะครับ มาล้างคาบูแล้วก็ทำนู่นทำนี่หน่อยครับ ให้เครื่องติดนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เขานะครับ ดูความเก่านะครับ ความคลาสสิกของมันนะครับ อันนี้เดิมๆทั้งคันเลย ดูเบรกหน้านะครับ ปั๊มกระทุ้งอยู่ตรงนี้เลย เพิ่งเคยเจอ มันเป็นช่างยุคแบบ ยุค เก้าสิบ นะครับ ถึงจะทำพวกรถพวกนี้ได้นะครับ ช่างยุคใหม่จะทำไม่ค่อยเป็นกันแล้ว เป็นดิสคู่นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เหมือนกันเลยนี่ อันนี้คืออะไรไม่รู้ ยังไม่ได้ถามช่างไว้ ใต้แผงคอนี่คืออะไรอ่ะพี่ เติมลมโช้คหน้า อ๋อ ตัวนี้ไว้สำหรับเติมลมนะครับ โช้ค โช้คตัวเนี้ย อันนี้เติมลมได้นะครับ เพิ่มความแข็งของโช้คได้นะครับ แปลกดี แต่หน้าตาเครื่องก็อาจจะเคยเห็นรถสี่สูบมันคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับ หน้าตาเครื่องจะไม่ได้แตกต่างกันเยอะมาก แต่ระบบมันจะ <coughs> ต่างกันพอสมควรอยู่ ดูหน้าจอนะครับ หน้าปัดรถ โคตรเยอะอะ เสียดายแมวขวด แหมบอกไม่น่าโดนเลยนะ ปั๊มเบรกหลังดูครับ โคตรใหญ่ <laughs> โอ้โซ่โคตรใหญ่เลยนะ อุ้ย
ใหญ่
โซ่ใหญ่มาก
หกสามศูนย์มั้ง
ใหญ่เท่าโอ้ใหญ่กว่านิ้วหน่อยนึง ก๊อกน้ำมันโคตรเล็กเลย ก๊อกน้ำมันเล็กนิดเดียวเอง โอเคลองมาฟังเสียงดูนะครับ นี่มีไฟบอกเกียร์ด้วยตรงนี้ นี่ ตัด ดังอย่างนี้เหรอพี่ ดังอย่างนี้เหรอ
ไม่ช้าลูกปืนลูกปืน ปืน
ลูกปืน
ไม่ช้าก็ดังนี่แหละ
อ๋อไม่มีชาร์ปเป็นลูกปืนแทนมันก็เลยดังอย่างนี้ เออเสียงเครื่องมันดังแปลกครับ ไม่มีชาร์ปนะครับ ในเครื่องไม่มีชาร์ปนะครับจะใช้เป็นระบบลูกปืนแทน นี่บอกอุณหภูมิเรียบร้อย มีอะไรพิเศษอีกไหมพี่รุ่นนี้
มีแล้วมันก็มีความร้อนไง ความร้อนน้ำมันเครื่อง
หน้าปัดมันใหญ่ดีนะ อันนี้อ๋อมีไฟสูงไฟต่ำอะไรด้วยนะ
อ่า
ไฟขอทาง
ใช่ เนี่ยถ้าไฟขาดมันมันจะเตือน ตลอดขาดอะ
อ๋อ หลอดไฟตรงไหนขาดมันก็จะบอกตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อดีไว้
มันก็แบตแบตไฟไม่ชาร์จมันก็ขึ้น
เลอ
อืม
อ๋อแบตไม่เก็บไฟอ่ะเหรอ
อ่า
แบตไฟไม่ชาร์จ
ไฟชาร์จไม่พอมันก็
อ๋อไฟชาร์จไม่พอขึ้นตรงเดินตรงนี้ได้ เออดีเนาะ ขาตั้งนะเดินขาตั้งตรงนี้ เตือนน้ำมัน มันเป็นน้ำมันเครื่องตรงนี้เตือนน้ำมันเครื่อง แปลกดี ตัวนี้ทะเบียนแท้อยู่ประมาณสองแสนกว่า ที่เขาเล่นกันใช่ป่ะได้ใช่ป่ะ
หลักศูนย์เลยนะติดจะขายแสนกว่าเลย มอเตอร์เลยนะสิบบาท
นี่ครับ สองแสนกว่านะครับตอนนี้เพราะว่าเป็นรถที่หายากนะครับ รถรถเก็บนะครับรถสะสมแล้วตอนนี้ ให้เอาสักคันผมไม่เอา <laughs> กลัวอะไรหายาก